สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ วันทูคาร์ Variety ฮะในช่วงเจาะลึก dealer ไปกับวันทูคานะครับวันนี้อยู่กับไผ่บูมวันทูคาเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ฮอนค่ะ
นะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ในโซนของเส้นกาญจนาใช่ไหมคะคุณ
เหมือนเดิมครับผมเส้นนี้เนี่ยต้องบอกว่า dealer รถมือสองเยอะจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ข้างหลังผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง dealer ครับผมที่ค่อนข้างจะมีชื่ออยู่เหมือนกันในเรื่องของราคารถที่ค่อนข้างจะดี
อืม อ่า
ราคาเขาเรียกว่าพูดตรงๆคือราคาถูกกันแหละ
ค่ะ
นะแต่ถูกและดีนะอย่างที่คุณฮอนเนี่ยพูดเอาไว้นะครับผมหลายๆท่านฮะรู้จักกันในนามของ
ใช่
Car Shopee นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
รุ่งเรืองค้ารถค่ะ
ครับผมแต่คุณภาพยังดีเหมือนเดิมเขาบอกว่าผู้บริหารยังเซตเดิมนะคุณฮอนนะ
อ่าแต่อยากรู้แล้วแหละว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปคุยนะครับผมแต่ก่อนจะไปคุยกันนะครับ
อืม
ฝากช่องทางไว้สักหน่อยเนาะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ใครที่บอกว่าได้ชมค่ะ กับเพจของ วันทูคานะคะ และยังไม่ได้กดติดตาม อยากจะฝากให้รบกวนกดติดตามกันนิดนึง เพราะถ้าเกิดครบ ห้าแสน ผู้ติดตามเมื่อไหร่นะคะ เราอาจจะมีกิจกรรมดีๆ ยังไงรอติดตามกันได้แล้วนอกจากที่จะมีทางแฟนเพจของ
ครับ
วันทูคาแล้วนะคะ ปกติคุณดูพวก Facebook ด้วยไหม Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยโซเชียล TikTok
เอาผมเล่นประจำ ดูประจำ แน่นอน
ของ วันทูคาก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกช่องทางของโซเชียลอย่าลืมไปติดตามกันด้วย รวมไปถึงนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการมาดูรถแบบเราที่เราโหไปทุกที่เลย วันนี้ค่ะ
อืม
สามารถซื้อรถนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้แล้วผ่านทางออนไลน์ ก็เพียงแค่คุณค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ วันทูคา เท่านั้นเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณก็ยังสามารถขับเปรียบเทียบราคารถได้อีกด้วย
ครับผม ครับผมเรียกได้ว่าการซื้อขายรถได้ง่ายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคุณฮอนเนาะสมัยนี้โลกมันเปิดกว้างจริงๆครับผมแต่ซื้อรถทั้งทีครับเราก็ต้องซื้อรถดีๆถูกไหม
ค่ะ ถูกต้อง อ่า
อย่าไปซื้อรถที่แบบอุ้ยซื้อแล้วต้องมาซ่อมต้องมาเสียใจที่หลังครับทางวันทูคาครับได้จับมือกับสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะจัดทำโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วขึ้นมานะครับผมซึ่งถ้ารถยนต์คันไหนครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ฮะท่านที่เข้าไปในแอปวันทูคา
ใช่ อืม
จะมีโลโก้สีทองฮะเขียนอยู่ว่ารถใช้แล้วคุณภาพหลับตาซื้อยังได้รับรองไม่ผิดหวังการันตีโดยทีมงานวันทูคาและสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับและถ้าพูดถึงรถราคาถูกเราก็คงต้องไปคุยกับทางทีมงานของรุ่งเรืองค้ารถกันสักหน่อยนะคุณฮอนนะ
ว้าว ไปดูดีกว่าว่าถูกแล้วดีอ่ะ มีอยู่จริงหรือเปล่า
โดยเฉพาะสายมูนะฮะอย่าพลาดนะฮะที่นี่เจ้าของก็มูสุดๆนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ครับผมอยู่กับทางตัวแทนของรุ่งเรืองค้ารถแล้วนะครับผมสวัสดีคุณมิกครับผม
ไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมิกด้วยนะต้อนรับสู่วันทูคานะครับ
คุณคะคุณคะเดี๋ยวค่ะทำไมต้องทำเสียงสองด้วย
อ๋อขอพอดีเวลาเจอแขกรับเชิญที่ดูดีผมก็ต้อง
อืม
take care ดีแบบนี้อยู่แล้วคุณฮอน
อันนี้คุณออกนอกหน้าไปหรือเปล่า
คุณแปลกใจตรงไหนครับคุณฮอนครับ
มันแปลกมากเลยค่ะทำแบบนี้นี่คือบอกคนที่บ้านแล้วหรือยังคะ
อืม ครับโอ้พูดอย่างนี้ผมกลับเสียงเดิมดีกว่า
<laughs>
นะครับผมอ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยเนาะคุณมิกเนาะ
ค่ะ
ครับผมคุณมิกครับถามก่อนเลยฮะรุ่งเรืองค้ารถอยู่มานานหรือยังครับเนี่ย
ประมาณสี่ปีค่ะ
สี่ปี
อืม
ใช่
ใช้ชื่อนี้มาตลอดเลยหรือเปล่าผมไม่ค่อยคุ้นหู
ไม่ใช่ค่ะ ตอนแรกใช้ Car Shopee ค่ะ
อ่า
อ้าว
แต่ว่าเปลี่ยนเสริมดวง
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อไทยๆรุ่งเรืองค้ารถ
ค่ะ แสดงว่ามีความเชื่อในเรื่องของสายมูเข้ามาแล้วนะ
อืม อ่า เฮ้ยช่วงนี้สมัยนี้สายมูเยอะนะคุณฮอน
อ่า ใช่กำลังมานอกจากเปลี่ยนชื่อแล้วอะค่ะมีอย่าง
อืม
ค่ะ
อื่นอะไรที่แบบเป็นสายมูอีกบ้างไหมคะ
ก็มีป้ายขายป้ายทะเบียนเลขสวยค่ะ
อ๋อที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เลย
อืม อ๋
ใช่เลย
อ่า
อเออผมเพิ่งสังเกตปกติเขาจะเอาเลขสวยๆมาโชว์
อืม อ่า
ผมก็ว่าบางเลขมันก็ไม่ได้แบบสวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอ๋อสังเกตไอ้ตรงที่เขามีกระดาษกำกับอยู่อันนี้อ๋อเป็นเลขมงคลเนาะ
ใช่
ดูแล้วเนี่ยทางทางเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะมูเตลูพอสมควรนะถึงขนาดเอาป้ายแล้วนี่ไม่ส่วนใหญ่เน้นเลขมงคลทั้งนั้นนะคุณหอนเลขเลขสวยส่วนน้อยนะนี่เลขมงคลทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยฮอนเชื่อว่าเขาจะมีความติดขัดบางอย่างแหละ
อืมอืมอืม
เออติดในเรื่องของแบบว่าการการแบบว่าการเจรจาเออหรือว่าติดในเรื่องของสุขภาพหรือว่าการเงินอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม อ่าใช่ใช่ การศึกษาบางคนนี้ให้ลูกขับไปมหาลัยนี่เอาเลขการศึกษามาเลย
อ่า
อะไรแบบนั้นคือของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณผู้ชมฮะผมว่าลูกเพจบรรทุกคาหลายคนเนี่ยเอาจริงๆสายมูเหมือนกัน
อ่ะแล้วนอกจากแบบว่าเราจะมีป้ายทะเบียนนะคะที่แบบว่าเป็นเลขมูเลขสวยเลขมงคลแล้วอย่างอื่นล่ะคะเราต้องกลับมาแนวรถของเราบ้าง
อ่ะอืม
รถที่นี่นะคะก็จะเป็นรถบ้านค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมอืมอืมรถบ้านจริงๆนะ
อืม
ใช่
แล้วทางนี้มีเกณฑ์การดูรถยังไงคะ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายซื้อดูให้ก่อนรถชนหนักน้ำท่วมนะคะเราไม่ซื้อแน่นอนค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติ
ค่ะ
อืม
ว่าเจอล่ะคะ
สมมุติว่าเจอซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดลูกค้าออกรถกับที่นี่
อ่า
ใช่
ไปบังเอิญบอกเอ้ยนี่ไงคันนี้ผมไปเจอมาชนหนักนี่มีรูปภาพอยู่
เออ
ซื้อคืนซื้อ
ออกข่าวซื้อคืนเลย
ใช่ค่ะ
เต็มจำนวนเลย
จัด
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมจัดไฟแนนซ์แล้วอะ
ไฟแนนซ์ไปแล้วเออ
คืนได้แต่ไฟแนนซ์เราก็คืนได้
อ๋อเหรอคืนได้ปิดให้เลยเรียบร้อยเลย
อืม
ค่ะ
มั่นใจได้เลยนะที่นี่รับผิดชอบนะฮะคือที่รุ่งเรืองค้ารถเนี่ยเรามีรถรุ่นไหนหรือขนาดไหนประเภทไหนที่เป็นพิเศษบ้างไหมที่เอามาวางขายครับ
ที่นี่ไม่เน้นค่ะมีทุกอย่างรถตู้รถกระบะรถเก๋งอีโคคาร์รถครอบครัว
สต็อกกลมๆประมาณกี่คันนะฮะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบวกลบนะประมาณนี้นะ
มีราคาเริ่มต้นของที่นี่ไหมคะ
ถูกสุดในเต็นท์ตอนนี้เจ็ดหมื่น
เฮ้ย รถอะไรบอกจำได้ไหมผมอยากรู้เจ็ดหมื่นนี่รถอะไรฮะ
ใช่ จำได้สามสองสามโปรตูเจปีศูนย์สอง
โอ้โหเห็นรถยี่สิบปีคุณฮอน
เฮ้ยก็ถ้าอย่างนี้ใครมี budget เท่าไหร่ในใจไงคือมาที่นี่ก็มีหมดเลยนะ
อืมไปยันหลักล้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รถยุโรปรถเบนซ์ บี เอ็ม ที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้าก็มีเมื่อกี้ช่วง
มีค่ะ
สองสาม เดือนเนี่ยมันมีรุ่นไหนหรือรถแบบไหนที่ขายขายดีไหม
อ่ะขายดี
ขายดีค่ะก็เป็นรถไม่เกินสี่แสนใช่ค่ะ
ก็เป็นราคาเบา
สามสี่แสนส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น่อีโคคาร์หรือไม่ก็จะเป็นรถขนาดกลางแต่ปีอาจจะลึกๆหน่อยปีแบบสิบเอ็ด
ใช ค่ะ ใช่
สิบสองอะไรแบบนี้ก็จะเป็นราคานี้นะแสดงว่าช่วงนี้นี่การที่คนเลือกซื้อรถเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการประหยัดเลยนะ
ค่ะ ใช่ก็บางทีลูกค้าก็บอกไม่เลือกรถอะเอาผ่อนไม่เกินเจ็ดพันอย่างเงี้ย
ๆอ๋อก็เดินมาแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะเซลล์ก็เลือกให้เลยค่ะ
เลย
แต่ว่ารถราคาหลักล้านอะไรก็ยังก็ยังขายได้อยู่เหมือนเดิม
ยังมีอยู่
มีค่ะ
คราวนี้เนี่ยอยากรู้นิดนึงที่เนี่ยสายมูลูกค้าที่เข้ามาที่เนี่ยมีแบบสายมูเยอะอยู่ไหม
เยอะค่ะ
เยอะเลยเหรอ
ใช่ส่วนมากเขาก็มาแบบว่าชอบรถแต่ไม่ชอบเลขอย่างเงี้ยมิกก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะมิกมีขายค่ะพี่เลือกได้เลย
อืม เปลี่ยนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยากได้เลขอะไรมามาดูเลย
เขาก็โอเคสบายใจไม่ต้องเป ไปหาซื้อที่อื่น
อืม
ผมมองเรื่องการซื้อไปแล้วคุณออน
อืม
รถดีรถสวยละซื้อเรียบร้อยปึ้งคราวนี้เนี่ยไปส่งรถโดยปกติที่อื่นเนี่ยเขาจะขึ้นรถสไลด์มาที่นี่ผมแอบได้ยินมาว่าเซลล์บางท่านเนี่ยสาวๆเนี่ยที่เนี่ยมีแต่เซลล์สาวๆทั้งนั้นเลย
อย่าบอกนะขับ ขับไปส่งเอง
ต้องขับไปส่งเองบางคนส่งไกลถึงแบบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วค่อยนั่งเครื่องบินกลับ
แต่นี่คือ ลูกค้า request มาเลย
ใช่ผมงงมากเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เขาไม่กลัวเรื่องไมค์แบบว่าไมค์เคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากให้ไปส่งก็ก็ไปส่งค่ะ ตามใจลูกค้า
แสดงว่าที่เขาอยากให้ไปส่งเนี่ยเหมือนก็อยากให้เราเช็ครถไปด้วยในตัว
เออ เหมือน test รถอะมีการดูแลลูกค้าดีฮะทั้งอ่าทั้งก่อนซื้อแล้วก็หลังจากขายไปแล้วนะครับผมจุดแข็งที่นี่คือเรื่องราคาถูกต้องไหม
ค่ะ อืม อืม
ใช่ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ
คือจริงๆเช็คไม่ยากนะคุณฮอนในแอปพลิเคชันของวันทูคาเราเอง
อืม
มีฟังก์ชันในการเปรียบเทียบราคาด้วยของที่
ที่อื่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่ร้านนี้กับรุ่งเรืองค้ารถเทียบกันเลยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเกินครึ่งเนี่ย
ติด top แน่นอนอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม
ถูกกว่าแน่
มันจะมีต่ำสุดสูงสุดรุ่งเรืองค้า
อ่ะยังไงก็ อ่ะ
อ่า
รถแล้วมันจะอยู่ฝั่งต่ำ
นี่ฝั่งทาง
ฝั่งต่ำสุด
ต่ำสุด
นี้ฝั่งทางนี้
นี
ส่วน่มากจะไม่อยู่ฝั่งแพงสุด
อ่
อ่า
ใช่ค่ะเช็คได้เลยแอปพี่ดีมากเลยนะเพราะเวลาลูกค้ามาหนูก็เอาแอปพี่เนี่ยนะเปิดให้ลูกค้าดูเลย
า โอเคเลยใช่ไหม เป็นเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ใช่ ใช
อ่ะ
ในการขาย
่ ใช่ค่ะ
เนี่ยลูกค้าดูสิคะเราถูกกว่าที่อื่นตั้งเท่าไหร่
ใช
แล้วมัน
่
ลูกค้าจะมาต่ออะไรอีก
ใช่แล้วมันไม่ได้ดีให้คุณมิ้งอย่างเดียวนะดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเรา
ใช่
อืมอืมอืม
ด้วยเพราะ
ใช
อืม
มันได้เปรียบเทียบ่ไปเลยว่าอ๋อเราไม่ต้องไปวิ่งหาแล้วนะ
ใช่
อืม
เนี่ยถูกที่สุดแล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่าสาวๆต้องขับรถไปส่งใช้คำว่าสาวๆแสดงว่าจะต้องมีสาวเยอะหรือว่าสาวทั้งหมดเลยคะที่นี่
ใช่ ที่นี่มีแต่ผู้หญิงเลยค่ะ
ว้าวเข้าทางคุณเลยนะ
ฝ่ายขายฝ่ายขายสาวล้วนๆนะรถดีด้วย
เฮ้ย ถ้าอย่างนี้แสดงว่าแบบคนที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ได้ดูแค่รถอย่างเดียวแล้วนะต้องมีมาจีบมาอะไรเงี้ยบ้างต้องมีบ้างแหละสวยขนาดเนี้ย
อื มเนาะยิ้มอย่างเดียวรู้กันรู้กัน
อ่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยใจเย็นนะอิจฉาไงนะครับอ่ะถ้าเกิดอยากดูสาวไม่ใช่สาวอยากดูรถสวยๆนะฮะราคาดีๆแบบนี้นะครับผมมาที่รุ่งเรืองค้ารถครับเดินทางติดต่อยังไงครับคุณมิก
อ่ะ อ่ะ อ่า
อยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ฝั่งเดียวกับเดอะมอลล์บางแคนะคะ ตรงข้ามมิตรโชว์รูมมิตซูค่ะ
แล้วก็การติดต่อช่องทางออนไลน์ฮะ
Facebook นะคะ Car Shopee ค่ะ
อืม
แล้วก็มี ไลน์ แอด แอด Car Shopee แล้วก็เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หก แปด แปด ค่ะ
ครับ
แอบจดกันเลยอ่ะ
จดเรียบร้อย
จดเรียบร้อยใช่ไหม
request เรียบร้อยแล้วผมขอเป็นเซลมิกนะคะ
นี่
อ่าอะไรอย่างนี้นะแหมหยอกๆนะครับผมอ่ะใครสนใจอยากจะดูรถดีๆนะครับผมราคาดีๆด้วยอันนี้ย้ำจริงฝั่งนี้เขาย้ำมาว่าราคาเขาถือว่าถูกกว่าหลายๆที่มากๆนะครับผมแวะเวียนมาได้นะครับผมที่รุ่งเรืองค้ารถหรือว่า
ได้ค่ะ
Car Shopee เก่านั่นแหละนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณคุณมิกมากนะครับขอให้ขายดีขายดีนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีๆนะคะ
ใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นใจเย็น